ไม่เหลือ
ก๊อปปี้มันแหละ แล้วภาพมันไม่นั่นใช่ไหม ไม่สั่นไม่เต้นเซตให้มันได้
ได้ครับ
ทำเป็นโลค่ะ ใส่เข้าไปเลย
อันนี้มาจากไหนครับอันนี้
สวมมีสวมแล้วเป็นกล่องเล็ก
รู้จากเน็ต
อ๋อเน็ตเหรอ
แต่มันจะแบนๆไม่เป็นลายมันเป็นแดงๆลายกล่อง
ไอ้ที่ภารกิจเมื่อวานเนี่ย อันนี้จปรแล้วมีทั้งสามภารกิจนะ
มีทั้งสามภารกิจ
แต่มันก็ไม่อย่างนี้หรอกมันก็อีกอารมณ์
อ๋อ แล้วที่นู่นน่ะเหมือนภารกิจอะไรภาพนิ่งเนี่ย
ไอ้ มันตอนนี้ไม่ได้ภาพนิ่งสองไอ้ภาพนิ่งหนึ่งคือจปร แล้วก็ภาพเคลื่อนไหวปิยชาติ
เออพี่เสือ
เดี๋ยวพี่เสริม
ของเรา
ใช้กล้องโซนี่ไหม
เลยทำไม่ทัน
เอาเคลื่อนไหวทั้งหมดอ่ะ
ใช้ถ่านแบบนี้ไหม
เดี๋ยวเอาข่าวเราใส่มาสแกนไปเลย
อ๋อ
อ๋อ
พี่ไม่ได้ใช้ถ่านแบบนี้ใช่ไหม
ใช้แต่กล้องตัวเนี้ยทำหายหายไปแล้วตอนนี้มีกล้องตัวใหญ่
เอาเหรอ ไม่พอดีกล้องมันตกน้ำจะลองชาร์จแบตแล้วก็ลอง
อ๋อแต่ที่มีแท่นชาร์จอยู่จะเอาไหม
ไม่
ไม่เดี๋ยวนี้แท่นชาร์จมันชาร์จอะไรก็ได้แท่นชาร์จแบบที่คีบ
เป็นไร อ๋อมี
ไอ้ที่คีบดีนั่นแหละ
แค่ใช้ ซื้อที่กรม29 บาทเองอะ
เออเหรอมันถูกว่ะ
มันของขายแบบ
อ๋อแถวนี้มันเนี่ย 50 กว่าบาทผมก็ซื้อไว้
เป็นกองอะค่ะ
แล้วดี